นี่นี่โอ้โหใส่สวยๆนี่ ใส่สวยๆเลยมา จะคุ้มพี่น้อง โอ้ใส่งามเลยเนี่ยปูครับวิธีเกี่ยวเนี่ยเลยพี่น้อง เกี่ยวขางกระดองมันนี่ขอบตามันขางขอบตาเลย เนี่ย เกี่ยวลงไปครับ มาหาสอน
จ้าก็ได้ปลากระดือได้ชั่วเอาอันใดก็เอาหมด
เนี่ยอัน นี่ครับบรรยากาศ
อันนี้กินฮอดเขาง่ายตัวอีเมีย
บ้านเฮา บิ๊กฟุตโอ้ยตัวใหญ่ นี่ครับโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ได้โอ้ นี่ครับ โอ้ย ไปหอดโอ้โห อ้าว ครับจับเนี่ยจับเนี่ย นี่ครับ เออ มาตรฐานมาตรฐาน ครับผมสวัสดีครับผมครับคลิปนี้มาพอครับ ผมมีแล้วครับบาวปอกคนมานอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับพี่น้อง ครับพามาปักเบ็ดครับ หมายหน้าห้างครับหน้าห้างหน้าเหือครับหน้ามันขึ้นครับพี่น้อง ครับ โอกาสนี้ก็จะใส่เป็นเหยื่อปูครับหนาวแล้ว ลมหนาวมาเลยครับ เหยื่อปูได้มาครับ ลองเบิ่งนะพี่น้องมันหนาวแล้วนี่ หมายหน้าล่างนี่ครับ อาจจะมีตัวพี่น้องในเบิ่งผมใส่ย่ำเสาด้วยครับเพราะว่าปูเหยื่อปูนี่ไม่กินย่ำเสาครับ แล้วก็ยามไปหา ตอนกลางคืนเลยพี่น้อง เนี่ย เหยื่อปูได้มากครับเป็นกระสอบครับพี่น้องนี่ เหยื่อปู สีหมานบ่ครับ เหยื่อปูนี่ที่เด็ดเลยพี่น้องเพราะว่าผม เอาเด็ดปลาคอ ปลาคอครับพี่น้องคัดใส่เอา มันสิมีตัวพี่น้องเลยบ่เดี๋ยวดุนบ่ โอ้ มันหลายพอตัวนี้ เหยื่อปูนี่ครับเดี๋ยวมัดไว้ครับ ใส่สัก โอ้มันเป็นร้อยร้อยกว่าตัวนะพี่น้อง เบ็ดขั้นนี่ก็เอามา สี่สิบขั้นครับ เบอร์ เบอร์สิบ สามครับตาดาวครับ ขั้นเงาร้อย ยี่สิบ เซนติเมตรเมตรยี่สิบครับพี่น้อง เบ็ดเหยื่อปูครับนี่ครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับมีตัวบ่ เหยื่อปูกับพอดีเลยครับคัดใส่มาเลย เออเออ ครับ เบิ้งไม้ครับพี่น้อง อู้บรรยากาศดี ได้เลยครับ ไม้เหยื่อปูครับ ไปครับผม ใส่ได้เหยื่อปูนี่ ที่เด็ด ใส่ตอนเช้าเลยครับพี่น้องยามไปหาคำเลยนะ ครับเพราะว่า เนี่ยปูนี่ไม่กินตอนเช้าเลยครับตอนกลางวัน ร่มหนาวไวๆสี่สิบ น้ำอยู่บ่ เกี่ยวเนี่ยกับเกี่ยวเกาะขางกระดองครับพี่น้อง โอ้เสียงตาสวบอยู่ มันลงไป ครับนี่ครับหมอเลยครับพี่น้อง ใส่มันเป็นกระแท่หน้าครับพี่น้องแต่ว่าน้ำมันท่วมแล้ว นี่ครับเป็นไม้ นี่ โอ้หมอครับ เบ็ดสี่สิบขั้นครับที่ใส่ไปเลย ครับ นี่เห็นไหมครับ มาหมอเลยปลาเลี้ยงขางมันแทบไปกันขางมันแทบมากครับ ครับนี่ครับเงี้ยปูครับวิธีเกี่ยวเงี้ยเลยพี่น้อง เกี่ยวขางกระดองมันนี่ขอบตามันขางขอบตาเลย เนี่ย ย้อนลงไปครับ ย้อนลงไปเลย หมอครับพี่น้อง ไปครับ โอ้ หมอนี่พี่น้องมันเกาะวิธีเกี่ยว เนื้อก็ให้มันเกาะไตกับใบหญ้าไปเลยนะครับพี่น้อง ครับ สี สายพี่อีสายย่างย่างจักหน่อยครับ กะว่าให้มันเกาะน้ำมา ต่อหญ้าไว้ ไตไปไตมาครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่เบ็ดให้เรากันครับพี่น้อง เดี๋ยวจังพยายามกันเงี้ยวๆครับมือหนึ่งเลยครับ ตอนนี้ก็ยัง อ่าประมาณเกือบเที่ยง ครับมันหนาวแล้วครับพี่น้องนะครับจะรุ่น จะมารุ่นนั่นกันไม่ยามนั่นกัน ครับผมพี่น้องครับก็ใส่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวถ่ายเวลา เป็นช่วงเป็นช่วงชั่วโมงนะครับพี่น้อง ระหว่างวันนี่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมาซิมีตัวบ่พูนท้องใส่มันจะฟังพุ่นครับ ครับไม่ ครับ มองไปไหมครับ อ้อมมานี่ครับพี่น้อง มา ต้นล้านบ่ ต้นจานบ่ครับ แต่ก็ไปมุมพุ่นครับพี่น้องพุ่น ครับ ไปพูนครับ สี่สิบขั้นครับพี่น้องครับเนื้อปูครับ ครับบรรยากาศ ลมหนาวไวๆสีไม่หลุ่นบ่ครับไปหาโกกวานะครับพี่น้อง ไปก็กวาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิมีตัวบ่ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนครับจะไม่ยามน้ำกันครับพี่น้องครับ ไป สิมันประมาณ ครับก็ได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับผมก็พยายามเบ็ดน้ำกัน ครับ เงียปู ครับสิมีโตบ่ ยามเช้านี่ครับ ลุ้นกันครับ รอบเช้าว่าไรก็สิไปรอบค่ำพุ่นละ อันนี้เคียงกันนะสิยังมีโตอยู่ ครับยังมา ยังมาตายดอกเงี้ยก็ได้ ครับ เขาว่ามันกินยามเช้าแม่นบ่เงี้ยปูนี่ อากาศลมพัดว่อยๆหนาวๆนี่ จักหน่อย เงี้ยปูเฮาก็ พอประมาณครับ อันนี้เอายังข้างโคกอยู่ คือเก่าครับมันไตอยู่ ไอ้น้ำปลาเขาอยู่ปลาเขาเหือ สิมิหลุดมิตาบบ่ มันจะเขาฟังให้บ่เนาะได้ผลบ่เนาะ โอ้เงี้ยปูดินว่าเป็นปลาที่ ครับ ใช่ละ นั่งนี่ โอ้ขึ้นโคกเลย อืม เอาลงไปให้เขา ให้สายกันตึงเลยก่อน มันขึ้นโคกครับพี่น้อง รถไปฟังนี่ มีมงมีเมียบ่ ใส่เพิ่นใส่ไว้อีกือตัวเนอะ นั่นครับอีกือ เพิ่นมาวางไว้แล้ว ใส่สุดนี่นะพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งขั้นพุ่นครับ ขั้นพุ่นออกไปพุ่น ไปกกว่า ครับไปครับพี่น้อง สิมีรุ่นบ่เครื่องบิน เขาพงหญ้าท่วน อยู่บ่ล่ะ เนี่ยปูมันหลุดครับ โอ้มันขึ้นโคกแล้ว ขึ้นต้นผมเฮ็ดเฮ็ดยันโพด ถึงมันลงมาตำตำตำ ไป ครับ เฮ็ดสายย้อนโพดครับพี่น้อง มันก็เลยขึ้นกกเขา นี่คือกัน แต่ว่ามันเสียน้ำอยู่ ครับ นี่ครับ เสียน้ำ อยู่ ได้อยู่ หลังนี้เด้ อาการเป็นยังไง โอ้ เหงื่อยังอยู่ครับพี่น้อง เหงื่อปูนไม่ค่อยหล่อนนะครับ ปลาเขาแตกบ่ แม่นบ่ ยังบ่เหงื่อ พันสิ โอ้ยังอยู่พันปลาเขาดิ ปลาหยาครับพี่น้อง เอา หลังนี่คือเมบไปเลยครับพี่น้อง ฮะ คือบ่ดิน ที่ว่าเมบเลยดิ เนื้อปูไหม ฮะ เมบไปพื้นเลยไหม โอ้ถือเว้ยอยู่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  อยู่อยู่อยู่พี่น้อง ปลาคอตัวนี้ไหม พี่น้องนี่นี่นี่ขาวจนพูนเลย ผมว่ามันสิบ่มีโต อย่าอย่าหลุดเด้อ ครับ อย่าซ้าวเอาครับโอ้ นี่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  ขั้นเป็นยำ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 นี่นี่โอ้โหใส่สวยสวย เป็นไดเป็นได นี่ ใส่สวยสวยเลยมา แต่คุ้มนะครับพี่น้องเพราะได้ปนครับ นี่ โอ้ย ใส่สวยสวยใส่สวยสวยเลยโอ้โห ผมว่ามันหมีปริมันมันเป็นตะยู นี่ครับ อ่า มีโตมีโตแล้ว ครับเนี่ยปูทำงานเลยพี่น้องโตหนึ่ง ครับ ปะมาตรฐานมาตรฐานครับปลดปลาครับเก็บปนครับพี่น้อง โอ้ใส่งามเลย นี่ ครับ ไงเติบเลยนี่ครับ ใส่ให้สวยใส่ให้สวยโอ้ ผมนึกว่ามันมีโตครับเก็บเก็บขออยากเก็บครับ โอ้โหครับนี่ ขออยากเก็บครับพี่น้อง ใส่งามเลย ครับผม นี่ เขาแก้มปากเลย <laughs> อืมสีได้ไหม ค่อยรุ่นค่อยรุ่นครับพี่น้องครับผม ไปครับจะพยายามต่อ ครับ นี่
ครับผมก็พาพยายามช่วงเช้ามืดอีกรอบครับพี่น้อง มีโตบ่ ครับ เป็นไดหลังนี้ เหงื่อยังอยู่ ครับ อืม แล้วนี่ล่ะ ยังบ่ เบิ่งก่อน ว่าเขาคือมุนแท้ โอ้ยังอยู่ครับ อึ๊บ เช้ามืดครับพี่น้อง เวลานี่ก็เวลากะ ที่หาเครื่องครับ หนาวแล้ว ลมอวย ไม่ค่อยตายดอกเนี่ยครับ โอ้เนี่ยข้างต้นไม้ กกไม้ มันลงไป นี่ครับ ย้อนลงไปคือเขา ไต่ไว้ดีๆพอได้หญ้า เหยียบหญ้าเหยียบไปนั่น ครับมันสิตายฉันบ่ได้เคาะหญ้าเคาะนั่น มีรุ่นอยู่บ่ โอ้ โอ้ย เนี่ยมัน เสียงปลาสวบอยู่เด้อคือบ่เข้าคือบ่ถึกเบ็ด มันซ้ำตัวนี้ เนี่ยหลอนครับ ไปครับอย่าล็อกต่อไปก่อน มันเสียบ ครับพี่น้องก็แจ้ง ค่าตาเลยครับพี่น้องเศร้ามืดเนาะครับก็บ่หมานครับ คลิปนี้ก็ได้ปลาคอ ตัวเดียวครับปลาคอตัวเทาๆ ครับผมพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ บ้านหน้าครับบ้านนอกเข้าครับ ปลาคอตาบอดตัวหนึ่งครับพอได้ปนครับพี่น้อง ครับ ก็จังมาพ้อกันไหมครับโอกาสหน้าครับพี่น้องคลิปหน้าเด้อครับคลิปนี้ก็ โอ้เมื่อยได้หลายโลอยู่ ย่างได้ย่างครับก็ได้ปลาคอ ตาบอดตัวหนึ่งครับหากินกันมีมือหมานประมาณเนาะครับพี่น้อง ครับ จังพ้อกันไหมครับผมครับผมสวัสดีครับผม ไปเมื่อบ้านครับพี่น้อง คุณ ครับ เมื่อบ้านเฮา <coughs> มีมือหมานประมาณครับไปครับ